หนุ่มกรรชัย เผยชื่อตอนโหนกระแสล่าสุดทำสะเทือนทั้งทวิตเตอร์ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสี่ หลังจากพิธีกรผู้ประกาศข่าวคนดัง อย่างหนุ่มกรรชัยประกาศกักตัว เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงไปใกล้ชิดกับผู้กำกับโฆษณาติดโควิด สิบเก้า แต่ต่อมาผู้กำกับโฆษณาคนดังกล่าวได้ไปตรวจเชื้อซ้ำผลออกมาเป็นลบคือไม่ติดโควิดแล้ว ทำให้หนุ่มกรรชัยเตรียมกลับมาดำเนินรายการในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ แต่ในช่วงนี้ก็ยังต้องกักตัว หนุ่มกรรชัยได้มอบหมายให้กับหมวยอริสราทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการโหนกระแสแทน โดยในวันนี้ได้เชิญผู้ประกอบการร้านอาหารที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดมาออกรายการ ตามความตั้งใจของหนุ่มกรรชัยที่ต้องการช่วยเหลือ โดยหนุ่มกรรชัยได้ทวิตข้อความถึงประเด็นนี้ด้วยว่าวันนี้ทีมงานโหนกระแสถามมาว่าพี่จะตั้งชื่อตอนวันนี้ว่าอะไรดีครับ แขกคือผู้ประกอบการร้านอาหารที่เดือดร้อนมาออกตามที่พี่บอก อยู่ดีๆ ข้อความนี้มันก็ลอยมาในหัวแบบไม่ต้องคิด ไม่ติดโควิดแต่ชีวิตเหมือนรอวันตาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ